Hi anybody สวัสดีนะคะ สวัสดีมีสุขทุกๆท่าน ทั้งชาวไทยและก็ทุกๆคน ทุกๆเชื้อชาติ ทุกๆสัญชาติ ทุกๆศาสนา ที่พูดและก็ฟังภาษาไทยได้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่องน้องเล็กเกกะนิวส์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเกกะนิวส์ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมนะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามเรื่องราวข่าวสาร จากช่องน้องเล็กเกกะนิวส์ทั้งข่าวคราวทั่วไป และทุกๆเรื่องราวที่น้องเล็กเกกะนิวส์นำมาถ่ายทอดผ่านร้อยแก้ว ร้อยกรอง บทกลอนและบทเพลงที่ผสมกลมกลืนกันออกมาเป็นเรื่องราวต่างๆ ให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมกันนะคะ คือใจ อี พี ที่ หกสิบห้า กำลังใจเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มนุษย์เราต่างจากสัตว์ตรงไหน สิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกเรานี้ มีรูปร่างหน้าตา มีบุคลิกลักษณะ เฉพาะตัวเฉพาะตน ซึ่งแตกต่างกันไป สามารถแบ่งแยกออกไปได้หลายเผ่าพันธุ์ หลายสปีชีส์ หลายที่ไปที่มาหลายแหล่งพำนักพักพิงอาศัย หลายขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หรือแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย มีความเหมือนและแตกต่างกันมากบ้างน้อยบ้าง ตามองค์ประกอบหลายๆอย่าง ทั้งตามธรรมชาติและถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือของมนุษย์เอง มีวิวัฒนาการที่พัฒนาก้าวไกลอย่างรวดเร็วมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเร็วมากๆ จนแทบจะวิ่งไล่ตามไม่ทันกัน ก็ด้วยสติปัญญาของมนุษย์เอง แทบจะทั้งนั้น เปลี่ยนแปลงพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไป หรือรุดหน้าแบบก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว จนมนุษย์บางคนบางเผ่าพันธุ์ไล่ตามไม่ทัน ก็ขึ้นอยู่กับการพัฒนาด้วยอาศัยสติปัญญาและมันสมองของมนุษย์เราคิดค้นขึ้นเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกและสุขสบายให้กับตนเอง ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เกิดการจัดแบ่งกลุ่มมนุษย์ออกเป็น หลายๆระดับโดยใช้วิวัฒนาการทางเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องวัดวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีนี้แหละนะคะ แล้วก็บวกกับความร่ำรวยและแล้วก็หรือความยากจนความเป็นอยู่ และสภาพของบ้านเมืองและสถานที่ที่ให้กำเนิดเกิดเป็นชนเผ่าต่างๆและมีลักษณะของพื้นที่หรือภูมิประเทศที่เป็นตัวสำคัญที่นำมาแบ่งแยกจัดหมวดหมู่ของมนุษย์ออกเป็นหลายระดับและเริ่มมีการรังเกียจเดียดฉันกันขึ้นมีความรู้สึกขยะแขยงเป็นชนชั้นสูงชนชั้นกลางหรือชนชั้นต่ำ วิวัฒนาการต่างๆเหล่านี้บวกกับอำนาจแห่งเงินตราปริมาณของเงินตราก็ถูกนำมาเป็นเครื่องวัดและตัดสินแยกมนุษย์ออกเป็นหลายกลุ่มหลายชนชั้น คนจนก็กลายเป็นเหมือนเศษขยะ เป็นที่น่ารังเกียจขยะแขยงของคนรวย คนมีอำนาจแห่งเงินตรามาใช้ซื้อสิ่งที่ตนต้องการและเพิ่มความสะดวกสบายในการทำกิจกรรมต่างๆ การแบ่งแยกชนชั้นระหว่างคนผิวขาวกับคนผิวดำใน แต่ก่อนนะคะในสมัยก่อนก็เป็นปัญหาใหญ่ของโลก ขนาดขึ้นรถเมล์ยังมีการแบ่งแยกผู้โดยสารออกเป็นสองส่วนหลักๆ รถเมล์ถูกสร้างขึ้นมาให้มีสองประตูคือหน้าและหลัง ใครผิวขาวก็ขึ้นลงประตูหน้า ใครผิวดำก็ขึ้นลงประตูหลัง ห้ามมาขึ้นลงประตูหน้าเด็ดขาด แสดงออกถึงความรังเกียจเดียดฉัน ขยะแขยง คนอื่นหรือชาติอื่น อย่างที่เรียกว่าแย่สุดๆ โคตรแย่จนเกินคำบรรยาย ที่แท้ที่จริงถ้าจะรังเกียจกันขนาดนั้น ก็ควรจะแยกรถไปเลย แสดงสัญลักษณ์ติดรถและมีการออกข้อบังคับกฎระเบียบกติกาในการใช้รถให้ชัดเจนไปเลยว่ารถคันไหนที่มีไว้สำหรับมนุษย์ผิวขาวสองขา และรถคันไหนที่มีไว้สำหรับบรรทุกมนุษย์ผิวดำสองขา จะได้ไม่ต้อง ขึ้นรถคันเดียวกันให้เหม็นขี้หน้ากันเปล่าๆนะคะ อันที่จริงแล้วอ่ะคนผิวขาวแล้วก็ผิวดำมันก็คือคนนั่นแหละที่มีที่เกิดมามีรูปร่างหน้าตาเป็นมนุษย์เหมือนกัน เกิดมาจากช่องคลอดของผู้เป็นแม่เหมือนกัน ถ้ารังเกียจคนผิวดำขนาดนั้น คุณคนผิวขาว คุณก็ไม่ควรหลุดออกมาจากช่องคลอดของแม่ เพราะตรงนั้นมันถูกมองว่าเป็นของต่ำ ซึ่งไม่เหมาะกับพวกคุณคนผิวขาวทั้งหลายที่จะหลุดออกมาจากรูนี้ คุณควรจะออกมาจากส่วนที่สูงหรือรูที่สูงกว่าตรงนั้น ซึ่งมันก็มีหลายรูให้เลือกว่าอยากจะออกจากรูไหน คุณจะ ออกจากรูปาก รูจมูก รูหู ก็เลือกตามสบาย อยากออกรูไหนก็เลือกเอา เบ่งให้ออกจากรูนี้เท่านั้น ออกเป็นกฎหมายไปเลยว่า คนจนต้องคลอดลูกที่ช่องคลอดของแม่ ส่วนคนรวยก็ต้องคลอดลูกที่รูหู รูปาก รูจมูก จึงจะได้ชื่อว่าเป็นชนชั้นสูง มันจะได้หมดปัญหา <laughs> แต่ในปัจจุบันก็มีการยอมรับว่าคนดำก็คือคนเหมือนกัน จึงสามารถใช้ชีวิตดำเนินชีวิตประจำวันต่างๆเหมือนกันได้ทุกอย่าง ไม่แบ่งแยกกันให้เกิดปัญหาอีก แต่ก็ยังมีบางเผ่าบางกลุ่มบางพื้นที่ก็ยังคงมีอยู่ ไม่หมดไปจากโลกนี้ดอก แล้วแต่คำสอนและข้อคิดของแต่ละกลุ่มชน ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าได้ดอกหนา ดังนั้นควรใช้ชีวิตและการกระทำการเรียนรู้ให้คุ้มค่าในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสม เลิกดูถูกดูหมิ่นผู้อื่น ส่วนผู้ที่รู้สึกว่าตนเองนั้นไม่มีค่า ไม่มีความหมาย ไม่เป็นที่ต้องการของใคร ก็รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยด้อยค่า ยิ่งผู้มีฐานะยากจนชาวไร่ชาวนาที่มีรายได้น้อย ไม่สมดุลกับค่าใช้จ่าย สุดท้ายก็ต้องไปกู้ยืมเงินเขามาใช้จ่าย เอาชีวิตรอด เอาตัวรอด ต้นทบดอก ดอกทบต้น ชาตินี้ก็คงไม่มีปัญญาใช้ หนี้เหล่านี้ได้ทั้งหมดดอก สูญสิ้นกำลังใจที่จะก้าวต่อไป ท้อแท้ผิดหวังน้อยเนื้อต่ำใจ ไร้เรี่ยวแรงที่จะสู้ต่อ บางคนก็คิดสั้น เพราะไม่มีทางออก หากว่าไม่มีใครให้กำลังใจ เราก็ให้กำลังใจตนเองได้ ปลุกเราให้ตื่นจากชีวิตที่แวดล้อมไปด้วยปัญหา และอุปสรรคต่างๆในชีวิต กำลังใจมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จผลได้ แม้แต่ผู้ที่กำลังป่วยก็หายได้ในเร็ววัน กำลังใจมีส่วนสำคัญในชีวิต ทำให้ชีวิตนั้นมีพลังกายพลังใจ ในการคิดหาหนทาง แก้ไขสิ่งต่างๆได้และมองโลกในแง่ดี มีสุขภาพจิตที่ดี ชีวิตของคนเราก็เท่านั้นแหละ สุดท้ายเราก็จะหยุดหายใจ นอนอยู่ในหลุมในโลงเหมือนกันทุกคน ชีวิตของคนเราทุกคนล้วนแล้วแต่มีคุณค่าด้วยกันทั้งนั้น มีแขนมีขาเท่ากันหมด ไม่มีใครมีสิบแขนสิบขา นอกจากความผิดปกติทางโครโมโซม รักตัวเอง ให้มากๆ มนุษย์ทุกคน มีค่าความเป็นคน เท่าเทียมกันทุกอย่าง มีเกิดแก่เจ็บและตายเหมือนกันหมด ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าดอก อย่าลืมรักตัวเอง ห่วงตัวเอง อย่าทำร้ายตัวเอง อย่าน้อยใจชีวิตนะคะ ล้มแล้วก็ลุกนะคะ พยายามลุก อย่าลืมให้กำลังใจของตนเอง แล้วก็ค่อยๆก้าวไปทีละก้าวเท่าที่เรามีแรง อย่าไปฝืนสังขาร อย่าไปฝืนทำอะไรหักโหมอย่างหนักหนาสาหัส อยากจะรวยเร็วก็ต้องทำทำทำ ไม่หยุดไม่หย่อนไม่หลับไม่นอนอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกไม่ต้องนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆก้าวไปทีละก้าวเท่าที่เรามีแรงนี่แหละ อย่างน้อยหนึ่งคือสุขภาพร่างกายของเราก็จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วย จงเดินไปทีละก้าวเท่ามีแรง อย่าลืมให้กำลังใจตัวเองมากๆนะคะ คือใจ อี พี ที่ หกสิบห้า กำลังใจเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ มนุษย์และกำลังใจ สร้างพลังให้หัวใจไม่ไร้หวัง ประดุจดังเพชรแกร่งแข็งใจสู้ หากไม่มีกำลังใจไว้อุ้มชู จะยืนอยู่สู้ทุกอย่างได้อย่างไร หยุดท้อแท้พ่ายแพ้ใจ หายหดหู่ แล้วยิ้มสู้ สู่เส้นทาง สว่างไสว ซับน้ำตา มุ่งหน้าสู่ประตูชัย อย่าหวั่นไหว ไม่อ่อนแอ แพ้ใจตน เดี๋ยวก็ผ่านทุกนั้นได้ในที่สุด ขอเพียงใจไม่ยอมหยุด รุดขวายขน อย่าเก็บเอาเหล่าเรื่องร้ายใส่ใจตน เลิกเอาแอกมาแบกขนจนล้นคอ ปล่อยใจปลง อย่าหลงทาง ตั้งสติ เลิกตำหนิริโทษใคร ไม่เหลือหลอ อย่าเป็นเหมือนต้นไม้ ตายเหลือต่อ น้ำไม่พอ หล่อเลี้ยงราก จึงจากไป หยุดอ่อนแอ ยอมแพ้พ่ายไปทั้งหมด รู้ปล่อยปลด ลดละวาง สิ่งทั้งหลาย รู้สร้างสรรค์ หมั่นฝึกฝน อดทนใจ ไม่หวั่นไหว ในทุกอย่างทางแห่งตน แม้นไม่มี วี่แววว่าจะสำเร็จ อย่าระเห็จเหินห่างลาทุกคราหน ตั้งจิตมั่น สักวันต้องเป็นของตน หนีความจน หลุดพ้นไป ได้สักวัน เลิกแบ่งชั้น วรรณชน คนสูงค่า คนอื่นนั้นมันเหมือนหมา หน้าเดียดฉัน กูวิเศษกว่าใครๆในโลกัน สูงสุดขั้น สวรรค์ฟ้า ก็อย่าตาย หายใจไว้ให้ตลอด รูปลอดโปร่ง อย่ารีบร้อน นอนในโลงส่งสมัย หากวันหนึ่งเมื่อถึงครา อย่าโวยวาย กูไม่ตาย กูไม่ไป เข้าใจบ่ ได้ยินบ่ หูนะ